ถุงนงถุงนิ้วอะไรหูฟงหูฟังอะไรโอ้ใครก็ใช้กันใส่หูฟังมันจะได้โลกเหรอท่านผู้ชม ใส่ถุงนิ้วกดติดตลอดมันจะได้หัวร้อนเหรอ บางทีกดยิงไม่ติดเอียงตัวไม่ติดอะไรเงี้ยมันจะได้มีแบบหัวลงหัวร้อนอะไรกันบ้าง ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม อะไรวะเกมอะไรวะเนี่ย <laughs> ลงกันเยอะกูละมาถึงก็โลกแล้วนะครับ PUBG MOBILE กันอีกเหมือนเดิมข้างบนมีคนลงเยอะแยะเราก็เลยต้องลงข้างล่าง เราไม่โสด้วยเห็นเท้าบนแมป แม้แต่ทิศทางการบอกเท้าเราก็ไม่เปิดนะครับบอกตำแหน่งเท้าอ่ะมีคนหลุดแล้ว แต่ว่าก็ยังมีคนไม่หลุดอยู่ เอียงตัวอะไรวัยรุ่น วัยรุ่นยิงตูดคมๆ <laughs> ต้องเข้าให้ถึงตัวละครก่อนอย่างแรกยืนมองกล่องหลุดทั้งตี้ ยิงตูดไปเอ้าทำไมหลุดแล้วคาน ยิงฟรีอีสปอร์ต ยามาแล้ว เฮ้ยโอ้ยมาจากไหนโอ้นี่เห็นไหมครับ เกือบไม่ได้ยินเสียงอ่ะท่านผู้ชมนี่คือการไม่ใส่หูฟังมันไปอีกแบบนะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนวัยรุ่นวิ่งแบบไม่ดูสุ่มสี่สุ่มห้า เฮ้ยสโคปไอ้นี่มาแล้วว่ะสโคปขี้บ่นนี่ไง mini heart อีโอ้ยเกือบโดนปืนจาน ยังไม่หมดครับ ยัง ไม่โผล่มาอีก เอ้ยโผล่มาจากไหนโอ้โหนี่แหละเป็นยังไงเฮ้ยเขาล้มไปอีก พวกเดียวกันเหรอวะ รอด้วยรอด้วยเพื่อนรอด้วย เดี๋ยวผมลงมา อย่าไปไหน เอาปืนกูคืนมา เมื่อกี้มันลื่นรองเท้าแตะไงว่าแล้วยิงไม่โดน มาแล้วเลยด้วยไอ้ <laughs> เฮ้ยไอ้นี่มาจากไหนไอ้ ยิงตูดเขายิงหัวกันเรายิงตูดเราไม่โสอ่ะ ยิงเข้าร่องตูด <laughs> เอาไอ้นี่ไม่มีปืนมีผมสวยด้วยว่ะแต่เราเล่นตัวผู้ชายไงโอ้โห นี่ไงแล้วโดดอะไรโดดอะไรโดดอะไรวัยรุ่น โดดอะไรวัยรุ่นโอ้ยลูกซอง3 เมตรเหรอวะ ให้มันโดดล่อตีนเหรอนี่ไงเรานี่ไงเรา อะไรลูกซองต้อง3 เมตรเลยเหรอเมื่อกี้ วิ่งมาเหมือนไม่ได้ยินอะไร เอาหมดแล้ว เนื่องจากเราไม่เล่นนานนะครับเราก็เลยไม่ค่อยเจอคนเก่งนะครับ แรงเรากากไงท่านผู้ชม เฮ้ยไอกูไม่ทันเลยกูโอ้โห อีกสักแมสมีใครลงกับกูไหม มีไหม ข้างล่างมีลงครับ แล้วก็ข้างบนก็มีอยู่1คนเฮ้ยมาวันแมนโชว์ด้วย บอกไว้ก่อนนะครับผมเน้นบันเทิงนะไม่ได้เน้นแบบว่าโชว์อะไรจะติดเก่งอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ช่องนี้เราเอ้ย ปืนไม่มีวิ่งมาไหมเนี่ย ข้างล่างเด ข้างล่างเดทอมสันนี่ดูเหมือนจะไม่ดีดนะแต่ว่าเวลาลากตามคนวิ่งเนี่ยมัน ลากช้ามากเลยครับ เหมือนมันแบบ มันไม่ตามอ่ะ <laughs> ระยะแนวข้างบอกว่ามันดีดอันนี้นอนยิงอะไรครับเนี่ย มาดี วิ่งวนหนึ่งรอบไม่รู้ว่าทำอะไรไม่รู้ แค่อยากวิ่งเฉยๆอยู่เฉยไม่ได้ดีด M416 หรือที่วัยรุ่นเรียกไอ้ยากูเก็บปืนอยู่กูว่าแล้ว <laughs> กำลังพิจารณาของอยู่เลยโอ้โห เดี๋ยวเจอกันพ่อหนุ่ม รอเดี๋ยว โดดลงจากฮอมาแล้ว พ่อหนุ่มยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้ เซิร์ฟ เปิดประตูหลอกหยอกให้งง ไม่ได้ยินเสียงแล้วอ่ะอยู่เปล่าวะ อยู่นี่หว่า บอท ไอ้แล้วกูไม่ได้ถือปืน <laughs> เอ้ยยะ อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้จะเอียงตัวยิงแต่ไม่ถือปืน ส่องใครนี่นะครับนี่สโคปผมไม่ค่อยนิ่งเพราะว่าตั้งไว้400นะครับ ยิงแบบชอบยิงแบบดีด ดีดแบบนี้แต่ยิงล้มนะบอกให้ เดี๋ยวต้องไปปรับใหม่แล้วอ่ะ <laughs> ดีดเกินไป ดีดเกินไปเลยยิงไม่ร่วง สุดโต่งเกินไปเรา เอ้ย เดี๋ยวคนเดียวแล้วส่องเราจากที่ไกลๆ กินยาน้ำก่อน เอ้ยนี่มันพารานี่หว่า แกปวดลดไข้ พาราเซตามอลนี่ยิงแบบดีดๆรู้แล้วล่วงว่าล่วงเปล่า ล่วงเปล่าล่วงเปล่าจริงๆควรจะใช้ประมาณ250นะก็น่าจะพอนะสำหรับคูณ2นะครับ แต่ผมลอง400ดู <laughs> ดูด้วยว่ามันจะเอาแบบมันจะยิงแบบดีๆแต่มันร่วงไง ชอบไงมันชอบดีดขึ้นหัวท่านผู้ชมยิงแบบเนี้ย ยิงแบบนิ่งๆเจอพวกจุ๊กเก่งๆขี่รถเร็วๆอย่างเงี้ยแบบยิงไม่ค่อยทันนะครับ
Victory belongs to us.
เดี๋ยวเราตั้ง รูปปั้นก่อน แล้วคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบสไตล์การเล่นเกมแบบ โบ๊ะบ๊ะแบบนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับชุดดีๆมีไม่ใส่ด้วยนะ